เราจะมาเปรียบเทียบกันให้ดูว่า Yaris ใหม่และ Ativ ใหม่ มีอะไรที่แตกต่างกันไปบ้างสำหรับ Ativ และ Yaris ใหม่ เรามีด้วยกันอยู่ 3 เกรดรุ่น สำหรับเจ้า 2 คันนี้เป็นตัวท็อปทั้งคู่ สิ่งที่แตกต่างกันก็คือกระจังด้านหน้าสำหรับเจ้า Ativ กระจังด้านหน้าจะเป็นแบบแนวเส้นตรงหรือแนวนอน ส่วนกระจังด้านหน้าของเจ้า Yaris เป็นแบบรังผึ้งครับ ไฟหน้านะครับเป็นแบบ multi-reflector เป็นแบบ LED ทั้ง Ativ และ Yaris เหมือนกันสำหรับเจ้า 2 คันนี้มีไฟตัดหมอกเป็นแบบ LED เครื่องยนต์ 2 ตัวนี้เหมือนกันครับ เครื่องยนต์ 1,200 ซีซีเหมือนกันนะครับ เป็นเครื่องแบบ VVTi-E เป็นวาล์วแปรผันและก็ควบคุมด้วยไฟฟ้านั่นเอง ช่วงล่างก็ตอบเลยว่าเหมือนกัน ด้านหน้าเป็น MacPherson Strut ด้านหลังเป็น Torsion Beam เหมือนกันทุกประการ แต่ความแตกต่างของเจ้า 2 ตัวนี้ อันดับที่ 1 ก็คือในเรื่องของรูปทรงดีไซน์การออกแบบ ในตัวของเจ้าฮัชแบ็กเนี่ยเป็นลักษณะท้ายตัด 5 ประตู ส่วนเจ้า Ativ เป็นทรงซีดานนั่นเองนะครับ ซึ่งการใช้งานก็แตกต่างกัน แต่ว่าในตัวของเจ้า Yaris ใหม่เนี่ยเรามีตัวที่เป็นหลังคาสีดำเข้ามา แต่ถ้าด้านท้ายเมื่อเทียบกันระหว่าง 2 ตัวนี้ จะสังเกตว่าสเกิร์ตด้านท้ายของทั้ง 2 ตัวเนี่ยจะมีความแตกต่างกัน แต่ก็ให้ความโฉบเฉี่ยวและสวยงามด้วยกันทั้งคู่ และในตัว Ativ สำหรับรุ่นที่เป็นรุ่น High เราจะมีสปอยเลอร์หลังมาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่เป็นสีดำนี้มาให้ด้วย สำหรับเจ้าตัว Yaris 5 ประตูเนี่ยเบาะสามารถพับได้ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระเข้าไปนั่งได้ไหมโอ้ย นั่งไปได้เลย นอนยังได้เลยสบายสบายนะครับ กว้างขวางเพียงพอต่อการใช้งาน เก็บของได้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็น Ativ ล่ะ ก็กว้างขวางนะโอ้ใช้ได้ ด้านข้างเนี่ยจะมีสเกิร์ตมาให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับ
กุญแจของ Ativ เนี่ยในตัวรุ่นที่เป็นตัวท็อปเนี่ยที่เป็น Push Start เนี่ยนะครับ ก็คือสามารถที่จะสั่งงานก็คือการเปิดฝาท้ายได้ด้วยกุญแจรีโมทได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ตัวเจ้า Yaris จะทำไม่ได้แต่ Ativ มันทำได้เนาะส่วนในเรื่องของภายในเนี่ยใกล้เคียงกัน สังเกตตัว Ativ เนี่ยเบาะหนังเนี่ยจะเย็บเป็นด้ายสีเทา ส่วนถ้าเจ้า Yaris จะเย็บเป็นด้ายสีฟ้า นี่คือความแตกต่างกันนะครับในเรื่องของที่เป็นเบาะแอร์ก็เป็นแบบอัตโนมัติเหมือนกัน แล้วก็มีตัวตำแหน่งบอกเรื่องของ Safety Belt ผู้โดยสารด้านหลัง 3 จุดนะครับ ก็มีมาให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานในทุกเกรดรุ่น หน้าจอแสดงผลนะครับ ก็คือเรื่องของเครื่องเสียงก็รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto เช่นเดียวกันทั้งตัว Ativ และ Yaris มีฟังก์ชันบนพวงมาลัยต่างๆนะครับ ก็คือสามารถรับโทรศัพท์บนพวงมาลัยได้นะครับ ควบคุมโหมดเครื่องเสียงได้ ส่วนทางด้านขวาเป็นในเรื่องของการควบคุมบริเวณหน้าจอ MID มีที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติ มีไฟหน้าอัตโนมัติ เป็น push start เช่นเดียวกันนะครับ มีกล้องบันทึกภาพหน้าและหลังมาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานให้ มีกระจกตัดแสงสะท้อน แล้วก็เกียร์ก็เป็นแบบ CVT นะครับ ด้านหลังมีช่องสำหรับ USB ให้สำหรับต่อชาร์จโทรศัพท์มือถือได้เป็น 2.1 แอมป์นะครับ 2 ช่อง ส่วนความปลอดภัยเนี่ยเรามี Airbag ให้ตามมาตรฐานตัวเดิม เรามีระบบความปลอดภัยเข้ามาให้ที่เรียกว่า Toyota Safety Sense มีระบบเตือนก่อนการชน มีระบบเตือนออกนอกเลนถนน เรามีระบบควบคุมการทรงตัวขณะเข้าโค้งที่เรียกว่า VSC มีระบบ ABS ป้องกันล้อล็อก มีระบบ EBD กระจายแรงเบรกตามน้ำหนักบรรทุก แล้วก็มีระบบ BA เสริมแรงเบรกให้ทำให้ระยะทางในการเบรกเนี่ยสั้นลงช่วยให้ปลอดภัยมากขึ้น
สนใจไหมครับสำหรับ Ativ และ Yaris สามารถมาหาเราได้หรือมาทดลองขับได้ที่โชว์รูมโตโยต้านครพิงค์นะครับ ทั้ง 3 สาขาอยากลองขับรุ่นไหน อยากสอบถามโปรโมชั่นเด็ดๆ กับที่ปรึกษาการขายของเรา สอบถามได้ทั้ง 3 สาขานะครับ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ